โอ้ ปลาสวรรค์โบเบะโบเบะอยู่พี่น้องหลายหลาย เยอะแยะมากมาย โหยอันอาหารลงไปผุมพึกเลย สิได้อวยซะก่อนละพี่น้องเอ้ยตอนนี้สามโมงละค่ะ กินข้าวแล้วแล้วก็ลงมานอนเย็นอยู่ตู้นะจ๊ะมื้ออื่นจังว่ากันเนาะบ่าวเสือ ผู้อื่นก็มีนัดอีกแล้วจ้าพี่น้องมี เอฟ ซี เพิ่น ตอนเลี้ยงต้อนรับบ่าวเสือ
เลี้ยงปิ้งปลาเลี้ยงปิ้ง เป็ด
ลงมาสวรรณเขตอีกเนาะ สิได้อำลาเมือแล้วนะคะสะก่อน
มื้ออื่นบ่เฮ้ย
จ้ะ
ก็พอดีเดี๋ยวชวนเหมาะพอดี
อืม มันมาตอนใดก็กูมาก่อนก็ได้ให้มันมาตามหลัง
พอดีบ่ายพอดี
แต่ว่าคันนั่งมาหกขึ้น
มื้ออื่นซุมแซวค่ะมื้ออื่นซุมแซวเนาะมื้อต่อไปค่อยวันครอบครัวนะคะ
ออกรถมาหกโมงกับแปดโมงก็ฮอดแล้วเนาะ จ้าแต่ว่ามื้อนี้นางซีก็มาเป็นกทมอยู่นะคะก่อนหมู่ <laughs> ไปเมื่อสักก่อนพี่น้อง เพราะว่ายายนี่เราสิไปตลาดไปขายตะลงตลาด
นางไปขายถั่วแล้ว
อืม โอ้ยมางองมาเงงขึ้นมาแล้วก็ไข้แน่แล้วก็แม่นอยากไป นางบ่ได้ไปหลายมื้อเลยเด้
เราเคยขายเนาะเคยไปเนาะ
อืม เคยไปเคยได้เงินขายว่าซั่นซะ หาก คันยามนางเฮ็ดของขายน่ะซอยนางบ่ได้นะ บ่ถึกใจนาง <laughs> เราต้องเฮ็ดผู้เดียวนับตั้งแต่ปอกไข่อยากไปปอกซอยค่ะ นางก็โอ้ยบ่บ่จะบ่เฮ็ดก็อย่าแล้ว บ่ถึกใจได้
บ่เนียบบ่เนียนคือนางเชื่อแล้วกะ
เราต้องเฮ็ดผู้เดียวอืม คือฉันผัดโอ้ยฉันเฮ็ดฉันก็บ่ได้พิถีพิถันปานนั้นแต่ว่าเรานี่แบบต้องละเอียดนับตั้งแต่การใส่ถุง โหดโพ ไปเมื่อสักก่อนถ้าบ่เสือนะมื้ออื่นจังว่ากัน
นี่เคยเจอกันจ้า
โอเค โอ้ยออกลูกแล้วจักโตสองสี่หกแปดเก้าโต มาพอเหยียบลูกตายแล้วตัวหนึ่ง เบิ่งสิปงนะ มาหาเพื่อนพี่น้องเอ้ย ปงไก่หน่อยกันจ้าโอ้ยเหยียบลูกเหยียบลูก หาเด็กๆกันจ้า ออดออดเป็นยังไงออดออด อาหารหมดแล้วแล้วโอ้โหขี้เต็มเลย กินเยอะก็ขี้เยอะ โอ้ยหมองหลีกลีนพี่น้องเอ้ย โตเร็วๆจริงนะหน้ามน ใส่มาใส่กันนี่ละจ้าฝ่าวมาหาเด็กๆกินอดจ้า ขี้เต็มอยู่นะพี่น้อง วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยใกล้จะถึงเดือนแล้วนะเนี่ย นะ ใช่ละหมอได้นะเจ็บขานะหมอนอนนี่แหละ จะจับยาฉีดให้โอ้ยมีแต่ตัวมองมอง เนี่ยหมดแล้วอาหารหมดแล้วพี่น้องผสมอาหารกัน โอ้จะเป็นมองเนาะ จะเป็นซุปเจ้ามองซุปเจ้าขี้ไล่ ผสมข้างในคนเดียวเบอร์ เต็มเลย โอ๊ยเข้าใจ ร้อน ร้อนใช่ไหม บอกว่าอาหาร ที่บอกเอามาไว้ มันเจ๊จ้ะ มันเจ๊จ้ะเหลือเกินน้องเอ้ย นั่นเด้นั่นเด้น่ะ ความอันนี้นะ ปีนเข้ามาใส่เราได้ มาใส่ข้องปากเจ้านะ เดี๋ยวเดี๋ยว นั่นเด้น่ะความลงไหม อืม กินบ่จะเก่ง เพื่ออาหารอย่าดึงลงโอ้ยอันนี้ เริ่มจากปีนข้อปีนยาง เออ หิวแล้ว หิวแล้วหิวแล้ว ตอนนี้ไม่ใช่ค่อย ได้นะเหลือ ผสมเลยหนึ่งครึ่งกระสอบไปเลย ใจเย็นๆค่ะ แนวตักกับวันซื้อแนวตัก ไปขี้ไปโค้งกันนะ โอ้ย มันแท้ๆ ฮ้อน อากาศเริ่มฮ้อนเลย มองอ่างน้ำแล้วก็บ่ได้อาหารมาใส่พี่น้องเลย น้ำเครื่องกระสอบค่ะ เทไว้มาแรงจะได้เท ผสมมานี่แล้วพี่น้องโกคิงนะคะ โกคิง ยู เอส เอ ค่ะ น้อยสมหลายเติบนะคะ ไปอันมาขี่มาโค้งเขาอีอันนี้ กินอาหารนั่นแล่นมาน้ำไข่ยังโอ้ย ไปกินไปกิน ตกใจ นี่ เบิร์ดมากด โอ๊ย ฮะ ขี่เลยละสิส่วนขี่ฮะนี่ ช่างเด้ อ่าอาบน้ำให้ อาบอ้าว ช่างเด้เนาะ เฮ็ดให้แล้วกันดีดอดีดอง อาบน้ำกันจ้ามันร้อน ร้อนมันยังน้อง ดูกันยับไปข้างคนไปดู อากาศมันร้อนร้ายแล้วมันบ่อยาก กินอาหาร มันจะสิลงไปหาฮุบหญ้า เออ สิมาอัน ฮุบหญ้าก็พี่น้องเอ้ยพญารัตแล้วเอาเครื่องตัดหญ้าลงมาแล้วมาตัดหญ้า ฮุบหญ้าให้งัวจ้า ตอนนี้บ่ายสามโมงจะสี่โมงแต่ว่าแดดยังโอ้อยู่เลยค่ะรีบริ้ว อาบน้ำให้หมูให้หมาค่ะ เย็นสดชื่นค่ะช่วงนี้ฝนไม่ตกน้ำในนาแห้งขอดไม่เหลือเลยนะคะบ่ว่าแต่แห้งขอดค่ะบ่เหลือเลย <coughs> ปลากับ ตายตากแดดเบิดแต่ว่าพญาคันให้ตัวที่มันอันนั้นพญาคันมันเอาเลาะเอาเบิดเลยแหละพี่น้อง หอมในนากับบ่มีขังอยู่ ลมวงวงท้องฟ้าเกินเติงเยิงนี่คือสิ คือสิอยากเฮิงขนาดนี้แหละพี่น้องเอ้ยบางวันสิในฝนกระตกกระตกกระตกบายแต่บางพื้นที่แค่นะ ตกเป็นบางพื้นที่นะคะ มากวดหญ้ากันก่อน อันนี้คันเราอันบ่ได้เอาเครื่องตัดหญ้าขึ้นก็สิได้ ตัดหญ้าให้งัวนะคะ ตอบแสงแดดเลยพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแดดฮ้อนแดดพี่น้องเขาห่มจ้า เขาห่มเขาห่ม นี่เหรอเขาที่เขาเรียกว่าเหม็นกลิ่นโคลนสาบควายขับสาบควายนะพี่น้อง นั่นคือสีเย็นเนาะนั่งแม่ขี้ตม โพดโพ อากาศร้อนๆนั่นนี่คือแม่ต้ม สามตู่แม่ลูก ควายเขานี่แหละควายลานๆแถวเขื่อนไก่ ฮบหญ้าใส่ให้จ้า ใจใจดีมาฮบหญ้าใส่นางแน่ เอาสองสอง มันยาว ใส่กระสอบขึ้นเรือ โอ้ย ร้อนเหลือเกิน นี่ก็พี่น้องเอ้ยบ่ให้ออกไปแดดน้ำดอกมันฮ้อนจ้ะพี่น้องเมื่อยฮ้อน โอ้ยตาย พี่น้องเอ้ย ใจขาดตายซะว่ายังมาแดดมาอ่อนมาเอาแท้ ทั้งเมื่อยทั้งเหม็นขี้โมได้โตตัวเองเลยครับพ่อแฮะ ตาเหลือกเลยค่ะ อากาศร้อนจริงๆ ปวดอันนี้ดิ ได้บ่หาหกกระสอบพี่น้องเอ้ยพญารัตตัดแล้วก็กวาดไว้ให้เพิ่นนะคูบเท่านั้น แต่ว่าเพิ่นเอารถลงมาใส่อยู่พี่เลยนะคะ โอ้ย โอ้ หาเมื่อพอดีพี่น้องเอ้ยตายห้า ตายห้า ตายห้าเจ็บบ่า โกยโกย โอ้หอดรถบอกคะ ตายบาลี ทุกอย่างหาบคอนดองเอ้ย ลงก่อนไว้เจ็บดา โอ้ย โอ้ยใจก็จะขาด ดองเอ้ย โอ้ย สมหอนมาเอากระดอกกระเดียสิว่า เฮ็ดเวียกนี่ก็เฮ็ดเมื่อยนี่เฮ็ดเมื่อยเฮ็ดเวียกนี่ก็เมื่อยอีหลีพี่น้องเอ้ย คันเมื่อยสิก็บ่เมื่อยอ่อนซ้อนพุ่นล่ะ เฮ้ย ตอนเมื่อยนี่เป็นตา สิหายใจนำบ่ทัน พญารัตเอารถลงมาใส่เอานะพี่น้อง ลงมาเอาลูกเลย เอาลูกสาวเพราะว่านอนน้ำป่ามือ คืนวันจันทร์ อุ้ย คือไอ้ที่เสด็จบ่ พอดีแหละอันท่านเราปะ เราสัญญาไว้แล้วก็ สิบริเกี่ยวลงมาตัดเอาเทอละสอบสองสอบพอได้ให้งัวกิน งัวสามตับเปียก งัวกับคันเฮาหาให้กินแล้วก็เลือกเลือกได้พี่น้องเอ้ย เออ นั่งบ่ได้คิดนะว่าเฮาหาให้กินน่ะมันเมื่อยส่ำใด เงินไหลไข่ย่อย คันเอามาผูกให้กินก็พอกินอยู่ ปานนั้นล่ะค่ะ กินคืองัวคือควายกินเบิดมื้อก็บ่อิ่ม เพราะฉะนั้นบ่จำเป็นต้องเลี้ยงหลายล่ะค่ะงัวนี่เมื่อย <laughs> พี่น้องเอ้ย เพราะว่าสิไปหาเลี้ยง ไปหาเลี้ยงคือเขาก็บ่มีเวลาเนาะสิบ่มีเวลาหาถ่ายเลาะถ่ายคลิปเนาะ อ้า ตามคลิปหน้าแล้วกันพี่น้องจ้ามื้อนี้เรามาคนหญ้าซอยพญารัตน์อ้อ กระมุกกระมัดแล้วแล้วก็ ส่วนเย็นนี้ก็ได้แห้งปึงมาแห้งมาลองกองแกงแล้วก็ลงไปขายของอะไรล่ะค่ะ ต้องขายของตลาดหน่อยอีกแล้วจ้า ตามคลิปหน้ากันแล้วกันนะพี่น้องจะได้ ฝากเป็นกำลังใจให้ ช่องเจสีและก็ช่องสองพ่อเมียหาอยู่หากินนำในเด้อจ้าพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้เนี่ยค่ะ กระเทยสร้างตัวนะคะ ตอนนี้กำลังสร้าง สร้างอะไรไม่รู้นะคะสร้างหนี้หรือว่าสิสร้างอนาคตหรือว่าสิสร้างอหย่าง ตอนนี้รู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกินมาสร้างเอาตอนเฒ่าเนี่ยมันเมื่อยเนาะพี่น้อง คันหูจังซี่กา ลูกเอาผัวแต่สิบห้าสิบหกพู้นแหละ เนาะป่านนี้ลูกเต็มบ้านล้านเต็มเมืองแล้วแหละ เฒ่าป่านนี้สุดเลือดก่อนค่ะบ่ได้ลูก <laughs> ตามคลิปหน้าพี่น้องมื้ออื่นนางโอกสิมาขึ้นตะมาหอยมาหันทันเพราะว่ามื้ออื่นมีอ้ายเพิ่นเลี้ยงเนาะ เลี้ยงต้อนรับบ่าวเสือเพิ่น ให้ ทีมงานเฮาไป พุ่นละ หน้าอำลาพุ่นละมองมันเย็นมันสวัสดิ์เสวย เนาะตามคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีค่ะลาแล้วลาอีกลาตลอดไป